สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินบ้านสวนคลอง 14 โซน 18 แปลงเล็กนะคะ ที่เราเปิดขายไปเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ แล้ววันนี้ค่ะ แปลงที่ว่างนะคะ ก็ยังมีแปลงที่ 3 4 5 6 นะคะ แล้วก็แปลงที่ 10 ถึง 16 นะคะ ยังว่างนะคะ เนื้อที่เริ่มต้นที่ 102 ตารางวา ถึง 204 ตารางวานะคะ ราคาเริ่มต้นที่ตารางวาละ 8,000 ถึงตารางวาละ 8,900 บาทนะคะ และแปลงโซน A โซน B ก็ยังมีว่างนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้แปลงใหญ่ๆ แปลงละไร่เศษๆนะคะ ตอนนี้แปลง A1 ก็ยังว่างนะคะ เนื้อที่ 488 ตารางวานะคะ และแปลง B1 นะคะ เนื้อที่ 485.3 ตารางวา แปลง B2 485.3 ตารางวานะคะ แปลง B5 B7 นะคะ แปลงละ 485.3 ตารางวานะคะ ราคาตารางวาละ 7,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจอยากนัดชมที่ดินซื้อที่ดินหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ และวันนี้ค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปลือนะคะ ซึ่งห่างจากจุดนี้เพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ก็ประมาณสัก 56 กิโลเมตรนะคะ จากจุดนี้ไปค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาไปเที่ยวนะคะ ว่าถ้าเรามาอยู่ที่นี่นะคะ มีบ้านสวนอยู่ที่นี่แล้วเราอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวเมืองนครนายกเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ ซึ่งก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดต้นไม้ไก่คู่อุทยานไม้ใหญ่นะคะ ตลาดต้นไม้คลอง 15 นะคะ มสวองครักษ์ค่ะ ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ หรือจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังอย่างเช่นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ คลิปที่แล้วตุ๊กก็ได้พาไปเที่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ตุ๊กจะพาทุกท่านไปอ่างเก็บน้ำห้วยปรือกันค่ะ ค่ะ ไปเที่ยวพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังออกจากที่ดินบ้านสวนคลอง 14 กม.ที่ 35 องครักษ์นครนายกนะคะ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปลือนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ นี่ป้ายทางเข้าที่ดินนะคะ เดี๋ยววันนี้ตุ๊กจะพาไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปลือค่ะ เดินทางไปพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยค่ะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 305 อีก 35 กิโลเมตร
วันนี้จะพาไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปลือกันนะคะ หลังจากที่เราใช้เส้นทางถนนรังสิตนครนายกนะคะ ตอนนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายใช้ถนนสุพรรณิกานะคะ ไปเที่ยวพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยค่ะ วันนี้วิวภูเขาชัดเจนมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราถึงปากทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยปลือแล้วนะคะ จากจุดนี้ไปอีก 10.5 กิโลเมตร ก็จะถึงอ่างเก็บน้ำห้วยปลือกันแล้วค่ะ เดินทางไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปลือพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้จะถึงอ่างเก็บน้ำห้วยปลือแล้วนะคะ ตุ๊กให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ อีกประมาณ 2.6 กิโลเมตรนะคะ เราก็จะถึงอ่างเก็บน้ำห้วยปลือกันแล้วค่ะ นี่คือพื้นที่โดยรอบนะคะ ธรรมชาติของเมืองนครนายกนี่งดงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ท่ามกลางภูเขานะคะ การเดินทางของเรานะคะ โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ โอบล้อมไปด้วยวิวของภูเขาเลยค่ะ สองข้างทางนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ท่านใดอยากได้ที่ดินปลูกบ้านสวนนะคะ ตุ๊กมีที่ดินแบ่งขายที่คลอง 14 องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ มานำเสนอค่ะ ท่านใดต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ อีก 1 กิโลเมตรนะคะ เราจะถึงอ่างเก็บน้ำห้วยปลือกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเดินทางไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปลือพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเลี้ยวเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยปลือกันแล้วค่ะ อีกเพียง 300 เมตรเท่านั้นนะคะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสันอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ
อีก 300 เมตรเท่านั้นค่ะ
อีก 200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราขึ้นมา
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
บนสันอ่างเก็บน้ำห้วยปลือกันแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปลือนะคะ วันนี้ค่ะเป็นวันศุกร์นะคะ ช่วงบ่ายๆค่ะ หลังจากที่ กองละครกองถ่ายทำได้กลับไปแล้วนะคะ ตอนนี้พื้นที่บริเวณนี้ก็ไม่มีใครเลยค่ะ มีแต่ตุ๊กนะคะ เราก็ได้เก็บภาพสวยๆของบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยปลือมาฝากทุกๆท่านให้ได้ชมกันนะคะ ตอนนี้ค่ะบรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะ ห้ามรถสัญจรไปมานะคะ สามารถเดินเข้ามาเที่ยวได้ปั่นจักรยานได้นะคะสำหรับบริเวณสันอ่างเก็บน้ำห้วยปลือนี้นะคะ ดูจากวิวโดยรอบนะคะ ท้องฟ้าวันนี้ชัดเจนท้องฟ้าเคลียร์มากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูวิวโดยรวมนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ช่วงเย็นนะคะ ก็ปั่นจักรยานเล่นได้แบบชิลๆเลยค่ะ และวันนี้ค่ะไม่มีใครค่ะมีแต่ตุ๊กนะคะ เพราะฉะนั้นอ่างเก็บน้ำนี้พื้นที่นี้ เท่ากับวันนี้ VIP มากๆเลยค่ะ มีเพียงท่านเดียวเท่านั้นค่ะ ค่ะไปปั่นจักรยานเล่นกับตุ๊กได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่คือภาพโดยรอบนะคะของอ่างเก็บน้ำห้วยปลือนะคะ จังหวัดนครนายกค่ะ นี่คือบรรยากาศยามบ่ายนะคะ ของพื้นที่โดยรอบค่ะ ท่านใดนะคะที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวสถานที่แห่งนี้ได้เลยค่ะ บรรยากาศยามเช้าและยามเย็นและช่วงบ่ายก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แต่วันนี้ค่ะเป็นช่วงเวลาประมาณ บ่าย 3:30ค่ะเนี่ยค่ะ ตุ๊กอยู่บริเวณ สันอ่างเก็บน้ำห้วยปลือค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝาก ทุกท่านให้ได้ชมกันนะคะ และถ้าท่านใดอยากได้ที่ดินแบ่งขาย คลอง 14 อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากจุดนี้เพียง 56 กิโลเมตรเท่านั้น ก็สามารถติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ตุ๊กยังมีที่ดินแบ่งขายในจังหวัดนครนายก ที่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้เลือกสรรกันอีกหลายพื้นที่เลยค่ะ กดติดตามไว้เลยนะคะ ครั้งหน้าตุ๊กจะพาไปอัปเดตที่ไหนจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะสำหรับการรับชมค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ โอ้ นี่เป็นทางลงนะคะ หลังจากที่เราไปปั่นจักรยานนะคะ ตอนนี้ตุ๊กก็จะกลับ ไปปทุมธานีแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางแป๊บๆก็ถึงบ้านแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แต่ถ้าอยากได้ที่ดินแบ่งขาย โครงการบ้านสวนคลอง 14 องครักษ์นครนายกนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ แอดไลน์เข้ามาทักทายมาหาตุ๊กได้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราเดินทางไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางใกล้จะถึงที่ดินบ้านสวนคลอง 14 องครักษ์นครนายกแล้วนะคะ และ ด้านซ้ายมือของเรานี้นะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพค่ะ ช่วงกิโลเมตรที่ 42 นะคะ โปรดสังเกต ซ้ายมือนะคะ และตอนนี้ค่ะโอ้โหพระอาทิตย์ยามเย็นนี่สวยงามมากๆเลยค่ะพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะคะ เห็นไหมคะพระอาทิตย์ซ่อนอยู่หลังก้อนเมฆเป็นภาพที่สวยงามอย่างยิ่งเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ซ้ายมือนี้นะคะคือศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ ตอนนี้ตุ๊กอยู่บนถนนรังสิตนครนายกมุ่งหน้า รังสิตนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้โห ธรรมชาติช่างจะรังสรรค์สีสันแห่งวันนะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ สีฟ้าตัดกับสีเหลืองทองนะคะ เนี่ยค่ะ ซ้ายมือนี้คือศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ นี่เลยค่ะ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ค่ะ และเดี๋ยวเราจะผ่านมสวองครักษ์ด้วยนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากที่ดินเพียง 7 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็ผ่านคณะแพทยศาสตร์นะคะ เดี๋ยว ช่วงนี้คือช่วงกิโลเมตรที่ 42 นะคะ ซ้ายมือของเราคือมสวองครักษ์ค่ะ นี่เลยค่ะ มสวองครักษ์นะคะ หลังจากที่เราผ่านมสวองครักษ์มาแล้วนะคะ โปรดสังเกตฝั่งขวามือของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะผ่าน ปากทางเข้า ที่ดินบ้านสวนคลอง 14 องครักษ์นครนายกนะคะ หลังจากที่เราผ่าน ตลาดต้นไม้คลอง 15 มาแล้วนะคะ สังเกตฝั่งซ้ายมือของตุ๊กนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านเนี่ยค่ะ วิทยาลัยเซนต์เทเรซานะคะ ช่วงกิโลเมตรที่ 36 ค่ะ เนี่ยค่ะ สะพานทางเข้าวิทยาลัยเซนต์เทเรซานะคะ และฝั่งขวามือเนี่ยค่ะ โปรดสังเกตนะคะ สถานที่ใกล้เคียงแปลงที่ดินนะคะ เราก็จะผ่านโรงเรียน บ้านคลองใหญ่ด้วยค่ะ และจะผ่านจุด ที่เป็นทางเข้าที่ดินด้วยนะคะ เส้นทางนี้นะคะ ในกรณีที่เราเดินทางมาจากจังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ตุ๊กก็ได้พาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปลือนะคะ และนี่ค่ะ คือขากลับค่ะ วิวท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ สังเกตนะคะ ป้ายสีส้มนั่นแหละค่ะ บริษัทศรีรัชนาเรียลเอสเตทจำกัดนะคะ ที่ดินแบ่งขายแปลงละ100 150 200 400 ตารางวานะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าเรา จะเข้าที่ดินนะคะก็ต้องไปยูเทิร์นกลับรถมาตรงกิโลเมตรที่ 35 นะคะ เนี่ยค่ะจุดสังเกตนะคะจะมีปั๊ม LPG ปั๊มเชลนะคะ ที่ดินนะคะอยู่ในเขตจังหวัดนครนายกนะคะ เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดนครนายกนะคะ ถ้าเราจะไปที่ดินนะคะ เราจะต้องเข้ามาในเขตของปทุมธานีนะคะเพื่อที่จะยูเทิร์นกลับรถ ไปยังที่ดินแบ่งขายที่ดินบ้านสวนคลอง 14 กิโลเมตรที่ 35 องครักษ์นครนายกนะคะซึ่งจุดยูเทิร์นนะคะก็อยู่ใกล้กับ ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะคะเนี่ยค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ นี่คือตลาดต้นไม้ไก่คู่นะคะสถานที่ใกล้เคียงแปลงที่ดินถ้าเราเดินทางมาจากรังสิตนะคะเราจะต้องผ่านตลาดต้นไม้ไก่คู่นะคะหลังจากนั้นก็ชะลอความเร็วเพราะว่าใกล้จะถึงทางเข้าที่ดินแล้วนะคะเนี่ยค่ะถ้าเรามาจากนครนายกจะต้องมายูเทิร์นจุดนี้เลยค่ะเพื่อที่จะ กลับรถไปยัง แปลงที่ดินนะคะ